วันนี้นะก็จะมารีวิวสกุชชี่ขายนะคะ อันแรกนะก็จะเป็นวัฟเฟิลค่ะ ใกล้เกินไปนะ โอเคนะแป๊บนะเดี๋ยวเราก็ เอากล่องอีกกล่องหนึ่งนะ นะคะก็ โอ๊ย คานกล่อง นะคะก็จะเป็นวัฟเฟิล อันที่สองนะคะก็จะเป็น อันนี้นะ
แต่ท่านก็ยังอยู่กับพวกเราทุกคน ดูแลพวกเราทุกคน ประชาชนคนไทย
สโลนะ
นะครับก็จะมากราบไหว้นับถือท่าน
อันที่สามก็จะเป็นมินิบัน
แล้วก็มีข่าว
เป็นนิลคุมะ มินิบันลีลาคุมะนะคะ
หมู่บ้านเรา ท้ายหมู่บ้านน้องชมพู่ก็ได้ทำพิธี
อันที่สามก็จะเป็นมินิแฮมเบอร์เกอร์
แล้วก็ไหว้เทวดา
สอบถามราคาทางไลน์ได้นะ
ที่เป็นประจำหมู่บ้าน
อันที่สี่ก็จะเป็นมินิบันนะคะ
เชิญชวน ชาวบ้านของเราเป็นหมู่บ้านพระรามสอง นะครับ
เหมือนจะ slow เลยนะ แต่ก็ไม่
ไหว้พระปิยะ นะครับ
เป็นมินิเมลอนบาร์นะ
ก็มีจากพูด เอาไว้ ก็จะมีเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
แล้วก็เป็นน้องเห็ด
นะครับการไหว้เทวดาขอพรเทวดา ท่านจะให้ เราได้เลยก็พระ เพราะเทวดาไม่มีขีดจำกัด ในการให้
สโลนิดนิด
ท่านสามารถให้ได้เลย นะครับใครอยากขออะไรก็ไปจุดธูปขอกับเทวดา
อันต่อไปนะก็จะเป็นปังแบบนี้ไม่รู้ปังอะไรนะ แต่เขาเรียกว่าปังมีจุดมั้ง
พระปิยะแล้วก็เทวดา
สโลนะหอมมากนิ่มมาก อันสุดท้ายก็จะเป็นปังยาวนะ
ชาวบ้านหมู่บ้านพระรามสองเรา เข้ามาได้ที่ท้ายหมู่บ้านนะครับเวลาหนึ่งทุ่มตรง
นี่นะคะปังปังยาว ก็ยาวอยู่เหมือนกันนะ โอเคเห็นทางอีกแล้ว กินได้ปะ